เรามาทำข้าวมันไก่กันนะคะทุกคน มาทำข้าวมันไก่กัน พอน้ำร้อนเราเดือดนะคะทุกคน เราก็มาใส่กุ้งไก่ลงไปเพื่อทำน้ำซุปนะคะ เราจะทำน้ำซุป เราก็รอให้ไก่เขาสุกนะคะเดี๋ยวเราจะเอาน้ำนี้มามาหุงทำข้าวมันไก่กัน ก็เริ่มเป็นฟองนะคะทุกคน พอเริ่มเป็นฟองนี่ เราพยายามตักออกให้หมดนะคะฟอง เรามาใส่ รากผักชีใส่กระเทียมเพื่อแก้ข้าวนะคะ เราจะตักผักใส่ในน้ำเย็นเพื่อไม่ให้ไก่เราแห้งนะคะทุกคน อย่าทำให้ไก่เราน่ากิน ก็ใส่เกลือนะคะ ใส่ผงนัว พอเราต้มน้ำซุปได้แล้วเราก็มาผัดมันไก่กันนะคะ เราจะผัดข้าว ทำให้ข้าวของเราหอมเราจะเอาสารที่เราทำความสะอาดไว้แล้วนะคะทุกคน มียาล้างตั้งไว้แล้ว เราเอามาทำการผัดก่อนจะหุงนะคะก่อนจะหุง เราผัดข้าวสารก่อน เราจะเจียวให้ มันไก่นี่เหลืองก่อนนะคะทุกคนให้เขาเหลืองสุกให้ดีก่อน เราเรียกว่าน้ำมันไก่ออกมาเกินไปนะคะเราตักออกได้ เพราะว่ามันไก่เหลืองเรื่องเราก็มาใส่กระเทียมเลยนะคะ เราเจียวให้พวกกระเทียมเหลืองนะคะเดี๋ยวเรามาผัดข้าวสารกัน พอกระเทียมของเราเหลืองเราก็ใส่ข้าวสารลงไปเลย เราจะผัดให้ข้าวสารออกสีข้นนะคะ มี หัวขิงนะคะ เราก็ผัดกันไปรวมๆกันเลย พอของข้าวของเราไม่ติดกันแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาตักใส่หม้อกัน เราทำการหุง เราก็มาตักใส่หม้อกันได้เลยนะคะ พอเราเอาข้าวสารใส่หม้อแล้ว เราก็ น้ำที่เราต้มไว้เดียวนะคะทุกคน เราก็เอามา หุงข้าว ต้มกับน้ำซุปนี้หุงกับน้ำซุปนี้เลยนะคะน้ำซุปที่ว่าต้มไว้เล็กเดียว ระหว่างรอข้าวสุกนะคะ เราก็มาทำน้ำราดข้าวมันไก่กัน ว่ามีอะไรมั่ง เราจะตำให้ละเอียดก่อนนะคะ ขิง นี่เรามาใส่ขิงกันก่อน แล้วก็ใส่กระเทียม พริกเราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะใส่พริกซอย พอเราได้มาแล้วเราก็มี ถั่วนะคะนี่คือเต้าเค็มหรือว่าเต้าเจี้ยวของเรานะคะ บางส่วนเราก็ต้องมาตำกับขิงนะคะ มาตำให้เขาละเอียด แต่ไม่ต้องละเอียดเยอะก็ได้นะคะ ว่าพอประมาณ เราก็ได้มาประมาณนี้นะคะทุกคน เพราะว่าเราดงมะขามพอได้สักพักนะคะเราก็มาย่งเขาสักที เพื่อให้ข้าวของเรามันได้ ข้าวเครื่องได้ทั่วถึงนะคะ ง่ายๆว่าเรากลับด้านนะคะกลับด้าน ให้ข้างใต้ก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนข้างบนลงไปอยู่ข้างใต้ นี่ค่ะที่ว่ายาว่าไม่ต้องใส่พริกเยอะเลยตอนที่ยาตำนะคะเพราะว่า เราจะมาใส่พริกซอยกัน เพิ่มสีสันเล็กหน่อยนะคะ เรามาจิ้มว่าน้ำ ราดของเรา ได้ลงตัวหรือไม่ เราก็ปักไว้ก่อนนะคะทุกคน เตาของเราก็สุกแล้ว เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน ด้วยน้ำราดของเรานะคะ